สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนันพัฒนพลพะป .2 ทับ7เลขที่24ชื่อหนังสือที่สนใจหนังสืออ่านเพิ่มเติมมานะมานีประเภทหนังสือเป็นหนังสืออ่านเพิ่มเติมความรู้สาระสำคัญของหนังสือ เป็นรูปแบบการใช้ชีวิตวัยเด็กของมานามานีปิติชูใจวีละและเพื่อนเพื่อนซึ่งมีสัตว์เลี้ยงเป็นแมวชื่อสีเทาม้าชื่อเจ้าแก่สุนัขชื่อเจ้าโตเหตุผลที่เลือกเรื่องราวของตัวละครในหนังสือมีความน่าสนใจและพัฒนา การตามวัยพร้อมกับได้ฝึก,กทักษะการอ่านและการสะกดคําหวังว่าหนังสือลิมน,นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่นำไปอ่านและเพื่อนๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ